สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุการ จากเดิมแต่พระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า ล่วงลับดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว 2,565 พรรษา สุรถิ่นที่ 10 กรกฎาคมพระพุทธศักราช 2566 แรม 8 ค่ำ แรม 8 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะ จันทร์เป็นบริวาร 28 องศา ปัจจุบันสมัย นับได้ด้วย ประการฉนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นัตถิปัญญา สมาอาภาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขา สัพเพสังขาราอนัตตา ตินมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมแด่องค์ชินวรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณของพระองค์เอง ขอน้อมกราบระลึกนึกถึงคุณของพระธรรมอันสูงส่งน้อมกราบระลึกนึกถึงคุณของพระสงฆ์อันเลิศก่อให้เกิดพระรัตนตรัย ในวาระโอกาสนี้ขอโอกาสมายังพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์สหธรรมิกปราชญ์บัณฑิตผู้รู้ทั้งหลายเหล่านั้นด้วยความเคารพอย่างสูงมาณโอกาสนี้ ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรมสัมมาปฏิบัติ จงปรากฏชัดต่อศรัทธาสาธุชนท่าน ผู้ชม ไลฟ์ถ่ายทอดสดปรากฏต่อท่านอยู่ในขณะนี้ไลฟ์ถ่ายทอดสดที่ สถานีเผยแผ่พระพุทธศาสนา วัดปากดงตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีอาตมาภาพจันทโชโตภิกขุ พระครูสุนทรจันทโรภาส ตามธรรมะจัดสรร ว่าเรานัดกันที่ 6 โมงถึง 7 โมงเช้าของทุกวัน หมายเหตุอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม ตามเหตุตามปัจจัย ถ้าว่างก็เจอกันถ้าไม่ว่างก็ไม่เจอกันก็เท่านั้นเอง ง่ายดีไหมแต่วันนี้ตกลงกันว่าจะจบลงเริ่มต้นที่ 6:20 แล้วไปจบลงที่ 6:30 แสดงว่า10 นาทีใช่ไหมใช่ เพราะเวลาจำกัดลงไปไม่เอื้ออำนวยนะไม่เอื้ออำนวยหมายความว่าพอจบรายการปุ๊บ เดี๋ยวประมาณสัก7 โมงก็ต้องลงศาลา 7:30พระตีละครัง 7 โมงต้องลงศาลานั่นหมายความว่าไปเจรจาพาทีกับฆราวาสญาติโยมไปบอกกล่าวเล่าแจ้งแถลงไข ว่าโครงการพรุ่งนี้เราทำอะไรอาทิตย์หน้าเราทำอะไรเดือนหน้าเราทำอะไร ปีหน้าเราทำอะไร อีก10 ปีข้างหน้าเราจะทำอะไรอีก100 ปีข้างหน้าเราจะทำอะไร แล้วทุกตกลงว่าไม่ต้อง10 ปีละแต่ละวันเนี่ย ถ้าเราจะตายกันวันสุดท้ายวันนี้เราจะทำอะไรก่อนก็ไปบอกว่า พอถึงเวลา 7:30 หรือบางทีโยมพร้อมก็ตีก่อนก็ได้ อยู่ที่ความพร้อมแต่เดี๋ยวนี้เร็ว นะแต่ก่อนกว่าจะฉันข้าวได้นู้นต้องมี 2:30 3 โมงโยมพอจบปุ๊บก็ 4:30พอดี ลงจากศาลาปุ๊บยังไม่ทันเข้าห้องน้ำดีเท่าไหร่ตีละครังเพลอีกแล้วโยม สมัยก่อนนะ เมื่อ10 ปีที่แล้ว แต่มาภาคว่าต้องค่อยๆมาเปลี่ยน มาปรับมาเปลี่ยน ใหม่ ให้รวดให้เร็วเท่าทันกับยุคสมัย ก็ค่อยประยุกต์ไปใช้ไปทำไป อันไหนที่เหมาะสมที่เขารับได้ เรารับได้ มันก็ตกลงว่างานหลวงก็ไม่ให้ขาดงานราษฎร์ก็ ทำเป็น ได้เห็นเป็นประโยชน์ทั้งสองทาง ดังนั้นตกลงกันตรงนี้ก่อน บางครั้งมันยาวบางครั้งมันเศร้าบางครั้งมันสั้น ก่อนอื่นนั้นเราก็จะเรียนเจริญพรต่อท่านทั้งหลายได้เป็นอัตลักษณ์ ไปด้วยกันในทุกๆวันนั่นหมายถึงอนุโมทนาบุญกับเหตุการณ์ที่ผ่านพ้น บุญกุศลทุกท่านที่มีจิตเลื่อมใสมีใจตั้งใจ โดยที่ไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก็มี แต่ถ้าจะให้ดีแจ้งให้ทราบล่วงหน้าบ้างก็ได้จะได้เทสเสียงไมค์จะได้เทสเสียงสถานที่จะได้เช็คเก้าอี้ นะฮะ เพราะว่า บางทีก็ต้อง ไปยกเองจัดเตรียมเอง องค์เดียวหรือบางหลายองค์ก็จริงแต่บางทีท่านก็ไม่ว่างนะฮะ ต้องเห็นใจสมภารด้วยบางกรณี แต่คณะนี้ขออนุโมทนากับโยมสุรสิทธิ์พร้อมคณะรถตู้10 กว่าคัน มาถวายเทียนพรรษาเป็นเจ้าแรก ชุดแรก นะคู่แรก เริ่มแล้ว นั้นขออนุโมทนาสาธุบุญให้สว่างไสวจุดเทียนมาหลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมาหลายไปเหลือสิ่งใดทิ้งไว้แทน ดังนั้นสิ่งที่เราหวงแหน สิ่งที่เราหวงแหนและสิ่งที่เราอยากได้ไม่มีอะไรเกินคุณงามความดีไม่มีอะไรเกินบุญเกินกุศล ที่ทุกคนจะต้องทำบำเพ็ญให้เห็นเป็นปัจจุบันทันตา เหมือนกับข้าวปลาที่เราจะต้องกิน และที่สำคัญมลทินเราก็ต้องขัดเกลาและขูดเกลาไปเรื่อยในทุกๆวัน นะไม่ต่างกัน แม้ร่างกายมันหิวข้าวข้าวเราต้องกินถึง3 มื้อแต่กิเลสตัณหาของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่จำเป็นต้อง3 เวลาเลยมันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวพอใจไม่พอใจเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์อยู่นี่แหละ ใช่ไหม แล้วสุขทุกข์มันเกิดขึ้นทุกลมหายใจความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่า มันสุขมันทุกข์อยู่ที่ลมหายใจหรือมันสุขมันทุกข์มันอยู่ในทุกๆวันมีคนมีชมมีด่ามีลาภมีเสื่อมลาภมีสรรเสริญมีนินทา มันมีเกิดขึ้นทุกวันทุกเวลา มันเป็นเรื่องของมันประจำ ตัวส่วนตัวเราต่างหากละท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลาย ญาติธรรมแล้วก็ญาติโยมของอัตลักษณ์ของวัดปากดงเนี่ยต้องรู้เท่าทันกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ทั้งที่รู้ว่าสุข เราก็ต้องรู้ว่าเดี๋ยวทุกข์จะตามมาเพราะมันเป็นอนิจจังอนิจจาเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ มีคนชมแล้วก็มีคนนินทาอ๋อเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ เห็นไหมท่านทั้งหลาย เมื่อเรารู้ทันความเป็นจริงของมันอะใจของเรามันรับรู้อย่างนี้ทุกคนนะแต่ทำไมไม่เหมือนกันสักคนไม่เหมือนตรงไหนไม่เหมือนคนนั้นยังร้องไห้อยู่เลย ร้องไห้เมื่อไหร่ร้องไห้เมื่อ10 ปีที่แล้วเขาว่ายังไง เขาบอกว่าลูกอิพิการลูกคนตาบอด ไปโรงเรียนมันก็แกล้งร้องไห้อยู่ทุกวันเศร้าจนถึงบัดเนี้ยเป็น10 ปีแล้ว เลิกได้อย่างไม่เลิกจะเสียใจจะฝังใจเจ็บเหน็บใจเคืองเห็นไหม เอาคนที่ด่านะเขาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอตายไปแล้ว แล้วที่ทุกข์อ่ะเรา มันทัดใจไม่ลงมันปลงใจไม่ได้มันง่ายหรือไงล่ะ เขาด่าช่างก่อนสิมันไม่ได้หรอกเจ็บ เขาบอกไอ้ยากจนเขาดูถูกมา ไม่ได้หรอกเจ็บ เห็นไหม คนเหมือนกันแต่ทำไม่เหมือนกันนะ ทำใจไม่ได้เหมือนกันต้องฟังธรรมะต้องรู้จักปลดปลงปล่อยวางช่างมันเถอะ บางคนพูดมันตายไปแล้ว เราไปถือใจเจ็บทำไมล่ะมันต้องฝึกนะโยมมันไม่ได้ ได้ยินปุ๊บละได้เหมือนเรานะบางคนบอกเรื่องของมันเรื่องกี่มูลาให้มาแห้งก็ใช่สิแล้วก็เราทำได้แล้วนะมันง่ายโยมแต่คนที่ทำใจไม่ได้มัน ทำใจไม่ได้จริงๆอาฆาตก็อยู่นั่นแหละคิดอยู่นั่นแหละ กลางวันก็ จะตบปากไปได้โอ้ยแรงหน่อยนิดหนึ่งนะขอไปด้วย ใช่ไหมสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้คือ ทำใจ สิ่งที่จะต้องลืมให้ได้ คือความทุกข์ อิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวรนะ ดังนั้นน่ะเราก็ต้องบอกครูบาอาจารย์ท่านก็สอนว่าการกระทำไม่ว่าเขาหรือเราในอดีตนะมันเป็นกรรมตัวกำหนดชีวิตเราให้เป็นปัจจุบันทุกวันนี้ เห็นไหม การกระทำในปัจจุบันนี้แหละเป็นตัวชี้อนาคตว่าชีวิตเราในภายหน้าจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเราต่างหาก นั้นการกระทำจึงกลายเป็นครูสอนเราในปัจจุบันเพราะอดีตมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขแต่ปัจจุบันต่างหากที่ใจเราจะต้องฝึกฝนให้เป็นปัจจุบันทำในสิ่งที่ดีที่เป็นบุญให้ดีที่สุด ดังนั้นตัวเราทั้งหมดทั้งปวงไม่ว่าเขาหรือใครสังขารทั้งหลาย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป จงถือเอาลมหายใจเป็นสำคัญอยู่ในพุทธอยู่ในโธหายใจเข้าพุทธหายใจออกโธนี่จะเป็นตัวที่จะทำให้เราสุขอยู่ในปัจจุบันแม้อดีตจะผ่านพ้นก็กลายเป็นเมื่อวานเราก็สุขวันนี้เราก็สุขพรุ่งนี้เราก็สุขเพราะเราฝึกใจเป็นเราเห็นใจได้เราวางใจออกเราบอกใจถูกสังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเราทำดีไว้ก่อนเป็นสุขไว้ก่อนไม่ควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นจองเวรอาฆาตพยาบาทกับผู้ใดให้ใจเราเป็นทุกข์ญาติโยมขอจบเทศนาไว้เพียงเท่านี้เจริญพร